หลังจากไปตัดไหมมา 1 วันเมื่อวานเนาะไปตัดไหมมา วันนี้วันแรกในการดำเนินชีวิตที่ตาไม่มีไหมแล้วนะคะ ถ้านับวันนี้ตั้งแต่วันที่ทำตาสองชั้นมา วันนี้ก็จะครบ 14 วัน เพราะกิ๊กไปตัดไหมวันที่ 13 วันนี้คือวันแรกที่หลังจากตัดไหมมานะคะ ก็คือยังไม่ได้ล้างหน้านะ เขาบอกว่าถ้าตัดไหมแล้วยังไม่ให้แผลโดนน้ำอีก 2 วัน ซึ่งวันนี้วันที่ 14 15 ก็ยังไม่โดน กิ๊กจะโดนน้ำได้อีกทีคือวันที่ 16 นะคะ
ก็คือวันนี้ดูกันชัดๆนะคะ แผลหลังตัดไหมเนาะ ดู ก็คือถ้ามองอย่างเงี้ย จะเห็นเป็นรอยแผลที่ยังไม่เรียบเนียนนะคะ ซึ่งหลังจากการดึงไหมออกนะคะ แค่วันเดียว คุณหมอบอกว่าต้องทานยาแล้วก็เหมือนทายาแก้แผลอีกระยะหนึ่งเหมือนกัน ประมาณให้คุณหมอให้ยามาทาประมาณ 1 เดือนนะคะ ทาแผลแก้แผลเป็นนะคะ อันนี้คือกิ๊กมาอัปเดตให้ดูนะคะ หลังตัดไหมเนาะ